พันธมิตรไม่ยุติการเคลื่อนไหวแล้วก่อให้เกิดความแตกแยกอย่างนี้เนี่ย มันก็น่าเป็นห่วงใช่ไหมครับพี่น้องครับ
ครับ ถึงแม้ว่า พวกเขาจะดุร้ายเพียงใดแค่ไหนก็ตามแต่ เราก็ ยังคงยึดหลักของเราอยู่ว่าเราจะเยือกเย็นเข้าหา การแก้ปัญหาเราก็ยังคงจะต้องพึ่งกฎหมายพึ่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเป็นหลัก คือเราจะไม่ลงมือด้วยตัวของเราเองซึ่งมันจะก่อให้เกิดจลาจล ผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าการที่ผู้นำของพันธมิตรเนี่ยเขายังมีความร้อนในอารมณ์ ชนิดที่ต้องการน้ำมนต์หลายตุ่มทีเดียวที่จะไปพรมให้เกิดความเยือกเย็นเนี่ย เราดูจากคำกล่าวของเขาเมื่อคืนนี้เองครับ ในสนธิลิ้มทองกุลได้ปราศัยบนเวทีของเขาว่า ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ เป็นวันที่พวกเรารวบรวมกำลัง ก็จะมีสัตว์นรกมาลอบกัด ซึ่งจะต้องป้องกันอย่างเต็มที่ นอกจากนี้เราจะไม่ยอมให้พวกสัตว์นรกไปนั่งฟังพระบรมราโชวาทในวันที่สี่ธันวาคมอย่างเด็ดขาด ฝากให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพสวนสนามในวันที่สองธันวาคมด้วยความจงรักภักดีจริง ไม่ใช่สวนสนามด้วยความเท่อย่างเดียว นี่กรณีของคุณสนธิลิ้มทองกุล ที่พูดนั้น เขาจะหมายถึงใครสุดแท้แต่ ว่าเป็นสัตว์นรกซึ่งเขาจะไม่ยอมให้เข้าเฝ้าเพื่อรับฟังพระบรมราโชวาท ในวันที่สี่ธันวาคม ถ้อยคำเหล่านี้เนี่ยเป็นถ้อยคำที่เขาต้องการจะโยนใส่ใครนั้น แล้วแต่เจ้าตัวจะนึกคิดเอา เพราะว่าพระพุทธเจ้า สอนไว้เหมือนกัน พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า ถ้า คนเขาจัดภัตตาหาร มาให้พระฉัน และพระไม่ฉัน ของนั้นจะไปไหน ก็คนถวายนั่นเองก็จะต้องมารับคืนไป ทุกอย่างก็จะกลับเข้าสู่ตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมเป็นรัฐบาลนี้ผมก็จะบอกว่า สำหรับนี้อาตมาไม่ฉันสนธิมารับไปเถอะ กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่ได้กรุณารายการความจริงวันนี้เป็นมงคลแก่พวกเราผู้จัดรายการเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็บังเอิญนะครับเวลาของรายการของเราก็มาถึง กำหนดพอดีคือครบ เพราะฉะนั้นก็ ผมและผู้ร่วมรายการที่เหลือทั้งสามคนก็จะขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน และที่สำคัญที่สุดย้ำกันอีกทีนึงนะครับก่อนจากกันสำหรับรายการความจริงวันนี้ว่า ในวันพรุ่งนี้ เสื้อแดงอย่าไปยุ่งกับเขาเป็นอันขาด ให้เป็นเรื่องของพันธมิตรกับตำรวจและทหารซึ่งดูแลรักษากฎหมาย เราจะดูใจกันสักวันหนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วค่อยคิดอ่านอย่างอื่นต่อไป วันนี้พวกผมกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ